กลับมาช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูกรณีสองสาวพลเมืองดีครับที่เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปห้ามชายคนหนึ่งที่เขาทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่บริเวณคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าเนี่ยล่าสุดปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางฝ่ายชายไปแจ้งความเอาผิดกับพลเมืองดีแล้วบอกว่าพลเมืองดีเนี่ยจะต้องลบคลิปของเขาออกครับ
เฮ้ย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 
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ เนี่ยอย่าดูเองมันไม่เห็น อะไรอ่ะ
ไปดูไหมอ่ะ เราต้องลองไป
แล้วทำไมรปภอยู่ไหนอ่ะ ถึงต้องสูงไหมสูงสุด
ลองเขาลองช่วยด้วยนะปะ มึง
รปภรปภ
คือเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกนะช่วงเวลาในประมาณสักตีสองของวันที่เก้ามิถุนายน หญิงสาวสองคนนี้ครับพักอยู่ในคอนโดมิเนียมถ่ายคลิปนี้เอาไว้ ในคลิปคือผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ลากหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้หญิงเนี่ยถอดเสื้อด้วยนะ
อืม
เปลือยท่อนบนลากไปกับพื้นหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าแล้วก็ส่งเสียงทะเลาะกันโวยวายเสียงดังครับ จากนั้นผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีก็ลงมาห้ามผู้ชายคนนี้ไม่ให้ทำร้ายร่างกายแฟนสาว ซึ่งภาพที่เห็นก็คือฝั่งหญิงสาวนี่นั่งร้องไห้อยู่กับพื้นครับเสื้อก็ถูกถอดออก ทำให้ชายที่อยู่ในคลิปเขาไม่พอใจ ทำท่าทางคล้ายกับจะทำร้ายหญิงพลเมืองดีด้วยครับก็ทำให้รปภที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องพยายามเข้ามาห้ามกัน แต่กลับถูกผู้ชายคนนี้ต่อว่าและมีปากเสียงกับพลเมืองดีที่เข้าไปห้ามอีกด้วย แล้วเขาก็บอกว่าอย่ามายุ่ง เพราะว่านี่มันคือการทะเลาะกันของแฟน
ค่ะ
ลักษณะว่าเอาผัวเมียตีกันอย่ามายุ่งประมาณนั้นน่ะนะฮะ
อืม อืม
ต่อมาตำรวจสน.ดินแดงครับได้เข้ามาระงับเหตุแล้วก็ช่วยไกล่เกลี่ยแต่ปรากฏว่าชายคนดังกล่าวนี้ไม่พอใจก็ยังต่อว่าตำรวจอีกนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยขอให้ทั้งหมดเนี่ยต้องไปคุยกันที่โรงพักแล้วคุยตรงนี้ไม่ได้คุยแล้วไม่จบ แต่ฝ่ายแฟนสาวเขาก็ไม่ยอมไป
โอ้โหหัวร้อนมากเลยเนาะใครมาห้ามก็เอาไม่อยู่นะ
อืม
ตำรวจมายังเอาไม่อยู่เลยต่อมาช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะปรากฏว่าสองสาวพลเมืองดีเนี่ยก็เดินทางไปพร้อมกับนายกันนทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังแล้วก็ทนายโนบิเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงเพื่อที่จะให้ปากคำหลังจากที่ถูกชายในคลิป ไปลงบันทึกประจำวันว่าถูกสองสาวเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ต้องการให้ทั้งคู่เนี่ยลบคลิปที่ลงในโซเชียลมีเดียโดยอ้างว่านี่มันผิดกฎหมายพรบส่วนบุคคล พี ดี พี เอ
อืม
อืม
ขณะที่สองสาวพลเมืองดียืนยันนะคะบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยืนยันว่าจะช่วยผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเหมือนเดิมช่วยเหมือนเดิมหากคู่กรณีเดินทางมาไกล่เกลี่ยเธอก็พร้อมที่จะยินดีลบคลิปให้ค่ะ
บอกว่าโอเคถ้าทำอะไรไม่ดีไปเราขอโทษแต่วันนั้นที่เราทำทุกอย่างอ่ะหนูต้องการช่วยเขาทำอ่ะหนูก็รู้สึกมันไม่โอเคนะคืนนั้นแต่ถามว่าถ้าเขาโอเคเราไกล่เกลี่ยกันได้หนูก็พร้อมที่จะขอโทษในสิ่งที่หนูทำผิดถ้าเกิดหนูไปโพสต์คลิปของเขาแต่เจตนาโพสต์คลิปของหนูก็ไม่ใช่ประจานเขาแต่ วันนั้นมันเกิดการยั่วยุแล้วจริงๆอ่ะที่ทำให้อยากโพสต์อ่ะ เราพร้อมที่จะบอกว่า
นี่ฮะเขาบอกว่าต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะทำเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แต่คือเห็นจากคลิปแล้วเนี่ยก็ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับผู้ชายที่ปรากฏในคลิป เขาก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจนะครับมาที่สน.ดินแดงเพื่อเจรจาเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นกับสองสาวพลเมืองดี ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขอโทษขอโพยกันครับแต่ไม่อนุญาตให้สื่อเนี่ยได้บันทึกภาพหรือว่าเข้าไปรับฟังการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพลเมืองดีก็ระบุว่าจะลบคลิปให้
อืม
แล้วก็ตกลงกันครับว่าฝ่ายชายจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงกับแฟนสาวอีกนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะจบลงได้ดีนะครับ